อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะ จุดมุ่งหมายคือน่าจะไปรวมพลกับกลุ่มกองทัพของเรามั้ง Red Ranger นะ Dark One มันก็วาร์ปไปแบบไม่รอเลย โอเคครับ โห พายุแรงมากครับ เป้าหมายไปไหนเนี่ย อ๋อ texture โหลดไม่ทันอีก โอเค ตรงไปนะ โอเค เราตาม Dark One ไปก็ได้
Somebody there. Hard to see from here.
อืม โอเค เราต้องมารวมกลุ่มกับ อ๋อ Dark One มานี่ละ
People afraid of being attacked, but not evil.
อืม ล็อกเกอร์ เปิดไม่ได้ แต่ประตูนี้เปิดได้ครับ
Who are you?
เฮ้ย ใคร อ่ะ
Where's your identification? I'm not fucking around.
อ๋อ โชตราครับ
It's all right, people. Stand down.
อ่า
He's a Polish ranger.
ยืนยันครับว่าเป็นพวกของ Red Light นะครับ เอ้ย ไม่ใช่
Going down to ring?
Red Light มันฝ่าย ศัตรูเป็นพวก Ranger นะครับ
Well, hurry up then. We're all jumpy. Didn't even want to let us through.
โอเค เริ่มสับสน <laughs> โทษโทษโทษ โอเคครับ ตอนนี้เรา เราเข้ามาในกองทัพ แสดงว่ามันต้องมีร้านค้าใช่ไหม ดีเลยครับ นี่ไงโห พูดไม่ทันขาดคำ ขอหน่อยครับ โห ดู ดูตังเราเลยครับ ตังเราเหลืออยู่แค่นี้ครับ ตังเหลือน้อยมาก ขายของกินครับ เอาเลยดี อันนี้ไม่ค่อยได้ ใช้นะ
Look, you've got nowhere to put that.
รถไฟเหลือสองด้วย นี่เหลือ
Mines are a music for your ears when the enemy stumbles upon them.
กระสุน กระสุนนี้ต้องมาเลยครับลูกซองครับ
Come here, let me exchange some ammo for you.
จัดจัดให้เต็มครับ ปืนกลนี้ ก็จัดให้เต็มครับ
Don't look at the cases.
อันนี้ ขายขาย
Look at how these riddle the targets with holes.
ขาย ขายด้วยครับ ลูกธนู ขายหมดเลยครับ ขายแดก โอเค
Come back soon.
แล้วก็ร้านปืน
Look, buy anything you want.
อ่า
All the ammo is the best quality.
เอ่ อ รู้สึกว่าปืน
I shoot it myself, but a man's gotta eat.
มีปืนอะไร ขายบ้าง มีปืนอัดลม <laughs> ไม่รู้เรียกอะไร เรียกปืนอัดลม อันนี้ก็ปืน เอ เค ครับข้อดีของมันก็คือแม็ก magazine จะเยอะกว่าปืนเก่านะครับ
That's a great weapon. Suits you perfectly.
ก็คือสามารถยิงได้ไกลด้วย ความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อเนี่ย เก้าสิบ บาท หมดแน่นอนครับ ตังค์หมดตูดครับ ไม่ต้องทำอะไรกันที่ไหนแล้วครับ อันนี้ก็เป็นปืนเหมือน เป็นปืนกลหนัก
Buy this one, it won't fail you.
นะ เออ ใช่ปะวะ เหมือนเป็น มันจะ sniper มันก็ไม่ ไม่ ไม่เชิงนะ ไม่รู้อะครับ อันนี้ก็เป็นปืนกลมือครับ ปืนพกนะครับ เราไม่ซื้อครับ เราจะอัปเกรดดีกว่า พกป้อม เอ่อ ส่วนไอ้กล้องติด night vision คนนึงครับไม่เอาแล้วเอาเก็บเสียงครับสามสิบบาทต่อไปครับ อย่างน้อยคือเราต้องมีเกปืนเอ้ยไม่เกปืนเก็บเสียงไว้สักกระบอกหนึ่งครับ อ่า โอเคครับ มุมกล้องก็ ไม่ต้องแล้วเอางี้ดีกว่าครับ อันนี้ก็ปืนลูกซองครับ หัวหัวเก็บเสียงไม่เอาครับ เลเซอร์ มีเลเซอร์อยู่แล้วแต่ magazine magazine ซื้อไม่ได้ magazine ต้องสี่สิบห้าบาท โอ้ไม่เป็นไรครับ
Valve is still here? Talk to me if you need anything.
อืม
Come here, Ranger.
โอเค
You do understand I'm not unpacking all of my stuff.
ถือว่าโอ เคแล้วนะครับ สำหรับปืนในตอนนี้
Just the best.
ลุย แล้วเราต้องไปไหนเอ่ย หา Dark One อ่า ไปเรื่อยๆ ครับตาม
People ahead,
Dark One ไป
waiting for us,
เฮ้ย
eager to kill. Don't know we're here yet.
หนึ่งสองสามสี่ห้า
Learn every inch of this place, like the back of your hand.
มีแปดตัว เอาแล้ว
Move out then.
ความหยาบมาหาแล้ว อันนี้เป็นพวก Red Light นะ ไม่ใช่พวก Ranger นะ เดี๋ยวนะ ฐาน Ranger มันก็อยู่ตรงนั้น ทำไมมึงไม่ออกมาช่วยกันวะ โอ้แบบออกมาแป๊บเดียวเจอเลยอะเจอเจอเจอศัตรู เลย
Nobody here!
อืม
Enemy sighted! Where?
เป็นไปได้เราจะไม่ฆ่ามันนะ เสียเวลา เฮ้ย ยิงอะไร
He disappeared! Look for him!
โอ้มึงเช็ค มึงกะเอากู
We'll fail the mission if we don't find him!
ตายเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนั้นมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรา เราต้องวางแผนกันครับ ว่าเราจะไปทางไหนดี เฮ้ย ไฟฉายเสี่ยวแม่งมาส่องข้างบน
Got anything? I got nothing!
ไม่มีหินปลาล่อด้วยนะ เฮ้ย Dark One ลงไปเฉยเลย ถ้าผมลง ถ้าผมลงไปแล้วรีบไปตรงนู้นนะมันจะไวปะวะ เดี๋ยวตัวนี้หันหลังเว้ย โอกาส โอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้ว เร็ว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 
That's a Spec Ops guy for sure.
โอกาสมาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปได้ปะวะ
Knows how to hide. Stay sharp.
ไม่ได้เว้ย โหเกือบไปแล้ว กะว่าจะรอดไปทางนี้ซะหน่อย ฮัลโหล
Too many shrooms after all.
ต้องให้ ตัวนี้มันเดินนะ แต่มันไม่ยอมเดิน
Comrade Lieutenant, yes, what are we looking for here?
เอ้าไอ้นี่มาไง อ๋อ เป็นไอ ตัวเฝ้าประตู
We're not looking. We're here to cut
ก็ต้องผ่านไปให้ได้อะ
Intercept supplies,
ผมไม่ อยากฆ่านะ
break lines of communication.
โอ้ยทำไม ไอ้นี่มันจะไม่ เหมือนมันจะไม่เดินไปไหนเลยนะ
What do you mean?
Nobody here! More ratling caravans out here.
โอ้มันเดินเช็คทั่วเลยนี่ หว่า
Just our luck. Stuck in the middle of nowhere while a war's starting.
หายละ เอาไงล่ะคราวนี้
Yeah, I really tragic.
มันเช็คทั่วเลยวะ มีทางเดียวต้องลงไปทางนี้ครับ โอเค เก็บ เฮ้ย ชิบหายแม่ง มีตัวนึง เดี๋ยวนะเห็นปะเห็นปะ ไปนะ อย่าหันกลับมานะเว้ย เสียงมันหันกลับมา รีบไปดีกว่าวะ ไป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  ตัวมีใครไหมหมอบก่อน เช็ค เช็ค มีไว้หนึ่งตัว ไม่เป็นปัญหา เฮ้ย ไม่ใช่เปิดไฟ ไม่ใช่เปิดไฟ ใจเย็นเย็น เออ เราต้องไปข้างหลังนี้นะ ต้องหาทางไป ลงตรงนี้ได้ใช่ไหม ลงไปตรงนี้แล้วมันจะไปไหนอ่ะ มันจะกลับไปทางเดิมอีกไม่เอาไม่เอา เอ่อ เดี๋ยวเก็บไอ้ตัวบนก่อนดีกว่า ว่า
What if he's not alone in there?
เฮ้ย ไม่ใช่ ปิด ไฟ
What if the commander lied to us?
อืมเก็บไปแล้ว
Calm down, Yakov. He's alone.
ไม่มี ใครเห็นนะไม่มีใครเห็นนะ
Why can't I stop?
อืม อืมนี่ก็ตัวตรงนี้ครับ อย่าเห็นนะ มาดีนะ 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 นี่ว่านอนสอนง่าย อือหือ ขอเก็บของ ที่ผมต้องฆ่ามันเก็บฟิลเตอร์ไปด้วยนะ ไปละ ไม่อยู่ละ ตรงนี้แสงเพียบครับ พยายามหลีกเลี่ยง สู้กับมนุษย์เราต้องอยู่ในความมืดอะ แต่สู้กับสัตว์ประหลาดเราต้องอยู่ในแสงสว่าง <laughs> กลับกันเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ยังสว่างอยู่ เอาไป เจอใครไหม ยังไม่เจอ ดีแล้วล่ะ อย่าเพิ่งเจอเลย <laughs> ไม่คุ้มค่าเลยที่จะมาเจอพวกมัน เปลืองกระสุนกับมนุษย์นะครับ เอากระสุนเก็บไว้ยิงสัตว์ประหลาดดีกว่า
I saw you have these.
อ่า
Good?
วันมาแล้ว
Now I know what for. I'll bring more.
อ่า ให้ของมาด้วย ขอบคุณครับ อืม เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเลย
I hear. I help. Not always enough strength alone.
อ๋อ โอเค ช่วยเปิดประตูให้อะ ตัดไป โอ้เยอะ
Kulagin, take thinking and follow the path.
เยอะเยอะ
We might still catch up with the caravan.
มีกี่ตัว หนึ่งสอง สาม
Kliminski, stay here.
สี่ ห้า หก
Yes, Comrade Lieutenant!
ประมาณ ประมาณเจ็ดนะ
Yes, sir!
เดาไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาจะเข้าไปกระซวกมันด้วย เอาเด็ก เฮ้ย ไม่เข้ามา อื้อหือ มันดัก หายแล้ว มันดัก
There's no catching them. They're long gone.
รีบ รีบเก็บ
We should try. Why?
อืม
It's only one caravan. Because we have orders.
รีบไป รีบไป
Now move out! I still don't think we'll catch up.
ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
Huh? What was that?
อืม ตัวนี้ ตัวนี้ ไม่ได้ ไม่ดี ไม่ได้ กระสุนเต็มแล้ว มีสองตัวครับ เอาไงดี มีแสงเยอะเลยครับตรงนี้แหละ อืม เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 
Huh?
ตีหน้าอืม ไม่จำเป็นไม่ฆ่าบอกแล้ว
What the hell are you doing out in the open?
มันเห็น ศพครับ
Hide your ass now! Yes, sir!
ไปละไม่ทันละไป ละ
Do I have to play this by the fucking hand? Tell me your orders!
More people. No of us.
โอ้โห
Very red.
มากันงี้ฆ่า
Very eager to kill.
กูดีกว่า
So you do remember.
โคตรเยอะเลยครับ
But where's your respect?
จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย
Think the Ranger's gonna give you a hug when he sees you?
มากันแบบไม่เกรงใจคนเล่นเลยนะ
Go away.
I have a bad feeling. It's not like we're looking for your regular squad.
ไปแล้วนะ
You got that pizza?
Gotta watch our asses.
อย่ามายุ่งกับกูก็ พอ
So what if he's a ranger? We're pretty tough ourselves, eh? More war? We just made peace with the Nazis. It hasn't been even a year.
เฮ้ย
We don't have a choice. They say Polis found huge supply stores.
เดี๋ยวจะต้องรอให้ตัวนี้หันไปก่อน
If anyone else captures them, we're done for.
นะ ตัวนี้ไม่ต้องจัดการมัน ปล่อยมันไป Let it go ไปแล้วไปแล้วเว้ยหันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป แล้ว
Shut the hell up and focus!
ขอจ้วงหน่อย นี่แน่
Ammo, armor, guns, medicine. Maybe something worse. Then we're here to keep Hansa from getting to it.
อืม
We're also here to kill them.
โอเค
So keep your trigger
เก็บงานอย่างเร็วครับ ไปไหนเล่า อืม ทักทายกันหน่อย ไม่มีใครรู้ <laughs> ไม่มีใครรู้ว่ากูมา ไปครับ
Them again. Black and red. They fear
อีกแล้วเห
and still want to kill you.
รอ เดี๋ยวต้องไปทางไหน ทางนี้นะ โอเค จัดไป เหนื่อยเนี่ย เหนื่อยเนี่ย ต้องอ้อมเว้ย โอ้มันก็ส่องไฟกันจังเลย ทั้งที่แม่งก็เป็นตอนกลางวัน มีพวกอยู่ข้างบนด้วยครับ ต้องระวังไอ้พวกอยู่ข้างบนให้ดีนะ ไอ้พวกอยู่ข้างบนนี่ตัวดีเลย ต้องหาทาง เฮ้ย ขอตีหน่อยนะ อืม ขอฟิลเตอร์ด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก ไปแล้ว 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 โอเค ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ โง่ชิบหายเลย ไปทางไหนวะ รู้สึกว่าต้องขึ้น ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะ โอเค ไป เฮ้ย มึงอย่า มึงหันมานี่เฉยเลย เนี่ย ยังอีก หันไปทางอื่น <laughs> คือ เกมนี้ผมรู้สึกมันไม่สมจริงตรงที่ว่า เนี่ยครับ <laughs> มัน มันไม่ได้มืดนะ อ้าว เริ่มเริ่มเริ่มมีการบั๊กแล้ว เลยครับมันไม่ได้มืดเลยนะครับเนี่ย เข้าไปแอบเนียนกับแม่งได้
What?
อืมต่อยแม่งเลย ตัดปัญหาเนี่ยครับดูดิอยู่ตรงแสงเลยเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ออกไปนี่มันรู้เรื่องแน่เลย ลองนะลองดูนะดูนะ อย่านะ ไม่เห็น อ่ะอ๋อนี่เห็นเห็นแป๊บนึงเหรอ มีอะไร อย่านะมึงหันมากูยิงจริงอ่ะเอาเด เจอตัวกูกูยิงอ่ะ ลงมาไหม ลงไหม จะลงไหม ลงไหม เอา alert เฉย หายละ alert alert เหรอ เออปล่อยให้มัน alert ไป ไปละ โอ้ไม่เกี่ยวแล้ว เดี๋ยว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 ทำไมแสง ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางนี้ละ อืม จะมาพร้อมกันเลยตรงนี้เนี่ย ต้องหาทางขึ้นไปข้างบนนะผมว่า นี่ ไอ้นู่นมันอยู่นู่นเว้ย ยูเซอร์ร้องเงี้ย มันก็วิ่ง อุ้ยมันเจอละ จนได้อะเป็นเรื่องจนได้อะพอมัน alert นี่คืองานหยาบทันทีอะ อยู่ปะไม่ยังอยู่เว้ยมันเฝ้าอยู่ อยากยิงมากเลยอะผมอยากยิงมากแต่มันเปลืองกระสุนอะ ไม่มีหรอก บอกว่าไม่มีไง ไปแล้วไม่อยู่แล้วเออ
You know him, and he knows you.
ไปไปไป เฮ้ยอื้อหือ โดนดึงเอ้ยอย่าเกาะมันอือหือ จับไว้จับไว้อื้อหือไอ้นี่ โอ้ยนี่มันไอ้คนที่มันทรยศกองทัพเรานี่หว่า อืมวาร์ปเข้ามาในความทรงจำของมันแน่นอนเลย อ่าจริงด้วยครับ วาร์ปเข้ามาในความทรงจำมัน เอ้ยนี่มัน
Lennisky! Everything all right here?
ไอเลสนิกี้
Of course.
ได้แล้ว
Nothing ever happens in D six. Makes you wonder why we have to stand guard.
ระเบิดเหรอวะ สารเคมี
Looks like something important. All right, position taken.
เหมือน เป็นสารเคมีอะไรเลยนะ อืม
Perfect, Lesnitsky. Now it is your turn, Comrade Morozov.
เลสนิกี้
We must field test this virus that we have obtained at such risk.
ทรยศจากเอ่อ กองกำลัง
I think you had some uh,
เรนเจอร์นะครับ แล้วก็มา อยู่กับพวกเรดไลท์แทนนะครับ
associates suitable for the task?
Yes, Cheslav Andreevich, out of Venice.
แล้ว ก็คอยบอกแผนการ
His bandits think I'm one of them, and if we pay them...
ของ ของกอง กำลังเราอ่ะให้เรดไลท์รู้หมดเลย ครับเพราะงี้เรดไลท์เลยรู้การเคลื่อนไหวของพวกเราไงอ่า
Spare me the details. I just need results. Is your task clear, Comrade Lesnitsky?
ว่าทำไมมันแบบ
Yes, Comrade General.
มันเหมือนรู้เลยว่าเรากำลังจะไป
You killed one of ours. You killed a ranger.
อืม เฮ้ยนี่มันอันนาด้วยอ๋อ ฉากที่มันจับตัวอันนามา
You think we'd just let you go?
We'll see about that.
อืมมึงจะทำอะไร
I have a trump card.
มึงจะปั้มอันนาเหรอเฮ้ยอย่านะเว้ย
You.
อย่านะเว้ยไม่อยากเห็นภาพนี้ อย่านะ อย่า โอ้โห จบไปพอดี
See to it then. And you will have to handle Red Square, Pavel. It's the most critical part, and there's no one else I can trust with it.
อันนี้ก็ เป็นนายพลหัวหน้า ใหญ่อะไอ้นั่นก็
Do not let me down.
ไอ้ ไพเวอร์ ใช่ปะ
I won't, Comrade General.
จำชื่อไม่ได้อะ <laughs> ไม่ได้เจอหน้ามันนาน
Interesting. But I'm too tired. Need to stop.
ต้องหยุดไอ้พวกนี้ให้ได้นะเพราะไอ้พวกนี้มันวางแผนจะทำลายโลก อ่า กลับมาแล้ว เฮ้ย อืม เอ่อ ตรงนี้รู้สึกว่าเราสามารถเลือกที่จะฆ่ามันหรือว่าไม่ฆ่าก็ได้นะเราดูมันมองหน้า สิ่งที่มันทำมาเนี่ยทรยศ เอาสารเคมีไปจาก จากฐานทัพเราด้วยมั้ง แล้วก็ทำร้ายอันนาอีก ไปเข้ากับกลุ่มศัตรู น่าฆ่ามากเลยครับ ไอหัวเกรียน แต่ อย่างที่ผมพูดนะครับ
He is very bad.
ผมไม่ฆ่าคน
But you are right. Killing is worse.
ปล่อยให้มันตายทั้งเป็น ไปรีบไปดีกว่า ฝนตก เปียกแล้วเนี่ย เปียก เสื้อผ้าเปียกหมด กางเกงในก็เปียก